สวัสดีค่ะ หมอรานิดาเตชะสุวรรณานะคะ หมอเป็นแพทย์เวชศาสตร์การเดินทางค่ะ จากกองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรคค่ะ วันนี้หมอจะมาบรรยายเรื่องโรคไข้เหลืองกับการป้องกันและควบคุมโรคค่ะ โรคไข้เหลืองคืออะไร โรคไข้เหลืองคือโรคติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้อยู่ในจีนัสฟลาวิไวรัสค่ะ ตัวอย่างโรคอื่นๆที่อยู่ในฟลาวิไวรัสนะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็ได้แก่โรคไข้เลือดออกค่ะ แล้วก็โรคไข้สมองอักเสบ JE ค่ะ ซึ่งทั้งสองโรคนี้ก็พบเจอได้ในประเทศไทยค่ะ โรคไข้เหลืองนี้มียุงเป็นพาหะนำโรคนะคะ โดยคนสามารถติดเชื้อโดยการที่ถูกยุงที่มีเชื้อกัดค่ะ และระยะฟักตัวของโรคนะคะ คือประมาณ 3-6 วัน ซึ่งระยะฟักตัวนี้หมอหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่การที่ยุงที่ติดเชื้อเนี่ยมากัดเรา จนกระทั่งเราเกิดอาการผิดปกติขึ้นค่ะสำหรับพื้นที่เสี่ยงติดโรคไข้เหลืองนะคะ ทั่วทั้งโลกจะมีบริเวณที่เป็นพื้นที่เสี่ยงติดโรคไข้เหลืองทั้งหมดแค่ 2 ทวีปด้วยกันค่ะ ทวีปแรกเนี่ยหมอแสดงภาพทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือทวีปอเมริกาใต้ค่ะ ประกอบด้วย 13 ประเทศเสี่ยงนะคะ ยกตัวอย่างก็เช่น ประเทศบราซิล ประเทศเวเนซุเอลา ประเทศเปรูค่ะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นภาพของทวีปแอฟริกาค่ะ ซึ่งประกอบด้วย 39 ประเทศเสี่ยงค่ะ ถ้ายกตัวอย่างก็จะได้แก่ประเทศแองโกลา ประเทศเซาท์ซูดาน ประเทศชาดค่ะ สำหรับวงจรชีวิตการแพร่เชื้อของโรคไข้เหลืองนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีวงจรชีวิตทั้งหมดเนี่ย3วงจรด้วยกันค่ะ ได้แก่ป่า ทุ่งหญ้าสะวันนา แล้วก็ในเมืองนะคะ โดยที่หมอจะทำเป็นวงกลมสีเขียวเอาไว้กับวงกลมสีม่วงเอาไว้นะคะ สำหรับวงกลมสีเขียวเนี่ยเป็นวงกลมการแพร่เชื้อในทวีปแอฟริกาค่ะสำหรับวงกลมสีม่วงเป็นวงกลมการแพร่เชื้อในทวีปอเมริกาใต้ค่ะ จะเห็นได้ว่าการแพร่เชื้อในทวีปแอฟริกาเนี่ยประกอบด้วยวงจรชีวิตทั้งหมด 3 วงจรด้วยกัน ก็คือในป่าทุ่งหญ้าสะวันนาแล้วก็ในเมืองนะคะ อยากให้ทุกท่านคิดไปถึงภาพของการอยู่ในป่าค่ะ ก็จะมีลิงมากมายหลายตัว มีสัตว์นานาชนิดนะคะ ทีนี้ก็จะมียุงเช่นกันค่ะ ก็จะมียุงกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Aedes africanus ที่อยู่ในทวีปแอฟริกา แล้วก็ยุงตัวนี้ก็จะไปดูดเลือดลิง ทีนี้เนื่องจากว่าบางครั้งนี่ก็จะมีลิงที่ติดเชื้อไข้เหลืองนะคะ ถ้ายุงกลุ่มนี้เนี่ยไปดูดเลือดลิงที่ติดเชื้อไข้เหลืองเนี่ย แล้วหลังจากนั้นยุงจะถือว่าเป็นยุงที่นำเชื้อไข้เหลืองไปได้ แล้วสามารถที่จะไปแพร่เชื้อให้กับลิงตัวอื่นๆไปได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งวงจรชีวิตนี้เนี่ยมีอยู่มาเป็นเวลานานมากแล้วตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ทีนี้เวลาที่ ในทุ่งหญ้าสะวันนาเนี่ยก็จะมีภาพของเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็มีสัตว์มากมายเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็จะเป็นลิงนะคะ ในแอฟริกาเนี่ยก็จะมียุงชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Aedes species และ Aedes species ก็จะมีหลายสายพันธุ์ย่อยนะคะ แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะมีลิงที่ติดเชื้อบางตัว มียุงชนิดนี้มากัดลิงติดเชื้อ แล้วนำไปแพร่เชื้อกับลิงตัวอื่นๆได้นะคะ ทีนี้มันแพร่มาสู่คนได้ยังไง คนเนี่ยปกติคนจะอยู่ในเมืองเป็นหลัก แล้วในบางครั้งที่คนไปเข้าป่าหรือคนไปทุ่งหญ้าสะวันนา เนื่องจากจะไปประกอบอาชีพหาของป่าหรือไปเที่ยวอะไรก็ตามแต่นะคะ หากคนเนี่ยเดินทางเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงปุ๊บ แล้วก็ถูกยุงที่ติดเชื้อกัดเนี่ยค่ะ คนคนนั้นก็จะได้รับเชื้อมา แล้วก็เมื่อกลับเข้าเมืองเนี่ย คนคนนั้นก็จะนำเชื้อมาแพร่สู่คนอื่นได้ โดยที่ถ้าเป็นในเมืองปุ๊บเนี่ย ก็จะมียุงที่ชื่อว่า Aedes aegypti เนี่ยมากัดคนที่ติดเชื้อ แล้วก็นำไปกัดคนที่ไม่ติดเชื้ออื่นๆ จึงทำให้เกิดการระบาดในคนในเมืองได้ค่ะ สำหรับโซนสีม่วงก็เช่นเดียวกันนะคะ ในวงกลมสีม่วงจะเป็นวงกลมการแพร่เชื้อของทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็คือข้อ 1 ชื่อของยุงนะคะ ยุงในป่าในทวีปอเมริกาใต้ที่นำเชื้อไข้เหลืองเนี่ยชื่อ Haemagogus และก็ Sabateus นะคะสำหรับอเมริกาใต้จะไม่มีวงจรชีวิตในทุ่งหญ้าสะวันนาค่ะ ก็คือจะเกิดขึ้นในป่าแล้วก็นำเข้าเมืองเลย โดยการที่คนเช่นเดียวกันที่เดินทางเข้าไปในป่านะคะ แล้วก็ไปติดเชื้อในป่ามาแล้วนำมาแพร่เชื้อสู่คนอื่นๆในเมืองค่ะ สำหรับอาการของโรคไข้เหลืองนะคะ อาการที่พบได้บ่อยเนี่ยก็คือไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะปวดบริเวณหลังค่ะ มีปวดศีรษะ มีไม่อยากอาหาร คลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็อาการเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะดีขึ้นใน 3-4 วันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีแค่ผู้ป่วยบางคนเท่านั้นที่จะมีอาการเข้าสู่ระยะที่ 2 ค่ะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นภายในช่วง 24 ชั่วโมงแรกหลังจากอาการระยะแรกดีขึ้นนะคะ โดยผู้ป่วยจะกลับมามีไข้สูง มีตัวตาเหลือง มีปัสสาวะสีเข้ม ปวดท้อง อาเจียน อาจจะมีเลือดออกทางปาก ทางจมูก ทางตา หรือทางกระเพาะอาหารด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะเป็นที่น่าวิตกกังวลค่ะ เพราะว่าคนที่เข้าสู่ระยะที่ 2 นี้เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งมักจะเสียชีวิตภายใน 7-10 วันค่ะ จึงถือว่าเป็นโรคที่มีความอันตรายค่ะสำหรับการวินิจฉัยและการรักษาโรคนะคะ การวินิจฉัยโรคโดยทั่วไปแล้ว จะใช้การวินิจฉัยโดยการทำการส่งตรวจหาแอนติบอดีค่ะ ที่ชื่อว่า IgM และ Neutralizing Antibody ค่ะ ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันแบบหนึ่งค่ะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะตรวจหาเป็นเชื้อไวรัสเลยขณะที่ผู้ป่วยมีอาการผิดปกติอยู่นะคะสำหรับการรักษา ในตอนนี้ยังไม่มียารักษาที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคไข้เหลืองได้โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าสามารถรักษาได้โดยการประคับประคองอาการนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่ามีไข้ก็ให้ยาลดไข้ คลื่นไส้อาเจียนก็ให้ยาแก้คลื่นไส้เป็นต้นค่ะ สำหรับนักเดินทางกลุ่มเสี่ยงนะคะ ได้แก่นักเดินทางที่เดินทางไปยังเขตติดโรคไข้เหลืองค่ะ และก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรค หรือบางคนอาจจะอยากฉีดวัคซีน แต่ว่ามีข้อห้ามไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะ รวมถึงนักเดินทางที่มีกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการถูกยุงที่นำโรคกัดค่ะ และก็มีการประมาณจำนวนคนติดโรคไข้เหลืองนะคะ ในทวีปแอฟริกาในปีคศ 2013 ค่ะ จากจำนวนประชากรที่ได้รับวัคซีน และผู้ป่วยที่มีอาการไข้ตัวตาเหลือง หรือมีเลือดออกนะคะ ทำให้สามารถคาดการณ์ได้ว่ามีผู้ป่วยโรคไข้เหลืองประมาณ 130,000 คนค่ะ และก็มีผู้เสียชีวิตประมาณ 78,000 คน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่สูงพอสมควรทีเดียวค่ะ การป้องกันโรคนะคะ สามารถป้องกันโรคได้โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เหลืองค่ะ ซึ่งตอนนี้องค์การอนามัยโลกให้การรับรองว่าวัคซีน 1 เข็มสามารถมีภูมิอยู่ได้ตลอดชีวิตนะคะ สำหรับการป้องกันอื่นๆ ก็ได้แก่การป้องกันยุงกัดค่ะ เนื่องจากโรคนี้เป็นโรคที่นำโดยยุงนะคะ การป้องกันยุงกัดก็ทำได้หลายวิธีค่ะ วิธีแรกได้แก่การที่ใช้ยากันยุงที่มีส่วนประกอบที่ถูกรับรองต่างๆ หมอยกตัวอย่างนะคะ เช่นตัวดีทซึ่งถ้าเกิดความเข้มข้นต่ำๆเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่อายุ 2 เดือนเลยทีเดียวนะคะ อาจจะใช้ตัวอื่นได้ เช่นไอคาริดิน หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ได้รับการรับรองเช่นเดียวกันนะคะ โดยหากมีการทาครีมกันแดดด้วยเนี่ย หมอจะแนะนำว่าเราต้องทาครีมกันแดดเอาไว้ก่อนเป็นชั้นในนะคะ หลังจากทาครีมกันแดดเนี่ยต้องรอให้มันซึมเข้าไปในผิวดีก่อน เราจึงจะทาครีมกันยุงทับนะคะ นอกเหนือไปจากวิธีการกันยุงที่หมอบอกข้างต้นเนี่ย ก็จะแนะนำให้ใช้มุ้งเวลาที่นอนหลับนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แปลกนิดนึง คือยุงที่นำโรคไข้เหลืองนะคะ ส่วนใหญ่จะกัดเวลากลางวัน แต่ว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยมนุษย์มีการใช้ในเรื่องของแสงไฟ เทียมเป็นจำนวนมาก เช่นโคมไฟหลอดไฟนะคะ ทำให้ยุงกลุ่มนี้เนี่ยบางทีมีการที่ออกหากินในเวลาที่นานขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าปลอดภัยดีที่สุดก็ใช้มุ้งกันยุงนอนได้ค่ะ รวมถึงเราก็อาจจะใช้วิธีการใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่ถุงเท้านะคะ แล้วก็เราสามารถชุบเสื้อผ้าพวกเราเนี่ยด้วยสารเพอร์เมทรินได้ค่ะ ซึ่งเมื่อชุบเสื้อผ้าด้วยเพอร์เมทรินแล้วเนี่ยเรานำไปซักได้หลายครั้งนะคะ แล้วก็สามารถกันยุงได้ค่ะ ที่หมอโชว์อยู่เนี่ยเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เรื่องของท้องที่หรือเมืองท่านอกราชอาณาจักรที่เป็นเขตติดโรคไข้เหลืองค่ะ เป็นพศ 2560 ค่ะ อันนี้ลงราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วค่ะ ในประกาศนี้เนี่ยจะมีอธิบายประเทศ 42 ประเทศนะคะ ที่เป็นเขตติดโรคไข้เหลืองตามประกาศขององค์การอนามัยโลกค่ะ อันนี้หมอทำ QR code มาให้เพื่อที่จะสามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปในไฟล์นี้ได้โดยง่ายนะคะ หรือจะสามารถที่จะคัดลอกลิงก์เนี่ยลงไปในคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ มาถึงแบบทดสอบท้ายบทนะคะ ข้อแรกคนติดโรคไข้เหลืองจากอะไรค่ะกอไก่ยุงกัด ขอไข่รับประทานอาหารที่ปนเปื้อน คอควายไอจามรดกัน หรืององูไม่มีข้อใดถูก ข้อนี้ง่ายมากใช่ไหมคะ ทุกคนตอบถูกใช่ไหมคะ ตอบยุงกัดนะคะกอไก่ค่ะ ข้อ 2 ข้อใดผิดเกี่ยวกับโรคไข้เหลืองนะคะกอไก่ เขตติดโรคไข้เหลืองอยู่ใน2ทวีป คือแอฟริกาและอเมริกาใต้ ขอไข่ หากติดโรคไข้เหลืองสามารถรับการรักษาโดยยาฆ่าเชื้อโรคไข้เหลือง คอควาย บุคคลที่เสี่ยงต่อการติดโรคไข้เหลืองในประเทศบราซิล คือคนที่ทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการถูกยุงกัด และงองู หากท่านจะเดินทางไปประเทศบราซิล ต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เหลือง ข้อนี้ทุกท่านก็ตอบกันได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ตอบขอไข่นะคะ หากติดโรคไข้เหลืองเนี่ย เรามีแค่ยารักษาประคับประคองอาการนะคะ เรายังไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสโดยเฉพาะนะคะ คำถามข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 3 ข้อใดผิดเกี่ยวกับวิธีการป้องกันโรคไข้เหลืองค่ะกอไก่ ป้องกันยุงกัดด้วยการใช้ยากันยุงที่มีส่วนประกอบของดีทขอไข่ ป้องกันยุงกัดโดยการใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว คอควาย ป้องกันยุงกัดโดยการนอนมุ้ง งองู ป้องกันการติดโรคด้วยการรับประทานอาหารและน้ำดื่มที่สุกสะอาดนะคะ ข้อนี้ก็ง่ายใช่ไหมคะ เฉลยงองูนะคะ หากมีคำถามใดๆก็สามารถสอบถามมาได้ที่อีเมลนะคะ อีเมล drmay.travel@gmail.com ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ